สวัสดีค่ะ จุดเทียนเสริมดวงนะคะสำหรับคนที่ลงชื่อจุดเทียนนะคะ อย่าลืมเข้ามาดู นะคะ ในการจุดเทียนครั้งนี้นะคะ และอธิษฐานขอพรในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะคะสำหรับคนที่ลงชื่อจุดเทียนนะคะ จะมีผลกับคุณ 100% เต็มเลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ได้ผ่านมาเห็นก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ จะมีผลกับแค่คนที่จุดเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีปิดไมค์ไว้นะคะเมื่อกี้ พอดีมันจะมีเสียงรบกวนพวกเสียงลมเสียงรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่าน สนใจอยากจุดเทียนเสริมดวงนะคะ เสริมในทุกด้านของชีวิตนะคะ ให้ดวงดีนะคะ ก็รอรอบหน้าได้เลยนะคะ แอดไลน์ทักแชทมาถามได้หรือทักไปที่ Facebook ได้นะคะ อันนี้ก็จะจุดให้กับลูกค้าที่มาลงชื่อด้วยทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณ 20 น่าจะเกือบ 20 คนนะคะ รอบนี้นะ คนละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ การจุดเทียนเสริมดวงช่วยเรื่องสุขภาพ ใครเจ็บป่วยอยู่จุดได้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีความเชื่อด้วยนะ แล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็สะเดาะเคราะห์ แล้วก็ความรักนะคะ คือครอบคลุมหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็รอบหน้านะคะ เพราะว่าผู้อ่านไพ่น่ะจะจุดอยู่แล้วนะคะ เดือนละ2ครั้งนะคะ รอบหน้านี่จะประมาณวันที่ น่าจะ 27 28 นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะ ถ้าใครสนใจจุดนะคะ โอเค เทียนก็ใกล้จะดับแล้วนะคะ ใกล้จะดับหมดแล้วเนาะ เทียนลุกดีมากเลยนะคะ เผาเสนียดจันไรนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตนะคะ แล้วก็โรคร้ายนะคะ ความซวยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้กับผู้ที่มาลงชื่อจุดเทียน แล้วนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีแต่ความร่ำรวยนะคะ เข้ามาในชีวิตของคนที่ลงชื่อจุดเทียนกับแม่หมอในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ลงชื่อจุดเทียนกับแม่หมอนะคะ แล้วก็ลูกค้าประจำที่ทำด้วยตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อแอดไลน์ทักแชทมาสอบถามกันได้ หรือว่าจะทักไปที่ Facebook ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเทียนจะดับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ